ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย เราก็ได้ฟังพระธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่องของทานเรื่องของศีล เรื่องของสมาธิเรื่องของปัญญา ตอนนี้เรากำลังจะศึกษาอยู่ในเรื่องของการศึกษาพระอภิธรรม เกี่ยวกับเรื่องของเจตสิกปรมัตถ์ หรือเจตสิกธรรม ธรรมเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตนะท่านเรียกว่าเจตสิก กำลังศึกษาอยู่ในสัพพจิตตสาธารณเจตสิก หมายถึงว่าเจตสิกทั้ง7ดวงนี้นะท่านบอกว่าประกอบกับจิตทั้งหมดทั่วไป เรียกว่าสัพพจิตตสาธารณะ คือประกอบเกิดร่วมกับจิตที่เป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้าง ไม่เป็นบุญเป็นบาปเขาเรียกว่ากิริยา เขาเรียกว่าสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเป็นเจตสิกสามัญ มี7ดวง ย่ออักษรให้จำง่ายๆก็คือผัดเวสันเจเอกชีมนะ ผัดมาจากคำว่าผัสสะเวก็เวทนาสันก็สัญญา เจก็เจตนา ชีก็ชีวิตินทรีย์มะก็มนสิการนะ ก็บรรยายเกี่ยวกับเรื่องของมนสิการวันก่อนก็ได้พูดถึงเรื่องมนสิการแปลว่าการตั้งใจหรือกระทำไว้ในใจ ตัวมนสิการนี้เป็นธรรมชาติที่ ทำให้สัมปยุตตธรรม แล่นไปสู่อารมณ์เป็นลักษณะนี่หน้าที่ของมัน หน้าที่ของมันก็คือประกอบกับธรรมที่เกิดร่วมกับตนเป็นไปในอารมณ์เป็นหน้าที่เป็นกิจ และมีการมุ่งตรงต่ออารมณ์เป็นอาการปรากฏ มี อารมณ์เป็นเหตุใกล้เนี่ยเป็นตัวมนสิการ มนสิการแปลว่าตัวตัดสินอารมณ์ ทำไว้ในใจหรือใส่ใจ มนสิแปลว่าในใจการะตอนนั้นแปลว่ากระทำมีสามอย่าง 1. วิถีปฏิปาทกมนสิการ 2. ชวนะปฏิปาทกมนสิการ 3. อารมณปฏิปาทกมนสิการ วันก่อนอาตมาก็ได้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องวิถีปฏิปาทกมนสิการไปแล้ว คือหมายความว่า มนสิการนี่มันเป็นเหตุทำให้ปัญจทวาราวชนจิต เกิดขึ้นทำหน้าที่รับอารมณ์ใหม่ที่จะมากระทบทางตาหูจมูกทาง ตาหูจมูกลิ้นกาย ปัญจทวาราวชนจิตเกิดขึ้นมานี้เอง เกิดขึ้นมาได้ก็ต้องอาศัย วิถีปฏิปาทกมนสิการเนี่ยเป็นตัวประธาน คือมีมนสิการในทำหน้าที่ ประการที่สองชวนะปฏิปาทกมนสิการคือมนสิการที่ทำให้ชวนะจิตเกิด ชวนะจิตตัวนี้ทำให้เสพอารมณ์ รับอารมณ์โดยความเป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างเป็น กิริยาชวนจิตบ้างตามธรรมดาปัญจทวารหรือ มโนทวารวิถีที่มีชวนจิตที่เกิดขึ้นได้นั้น เพราะอาศัยมโนทวาราวัชนจิตนี่แหละเป็นเหตุ ถ้าไม่มีมโนทวาราวัชนจิตแล้ว ชวนจิตเหล่านี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้ เหตุนี้มโนทวาราวัชนจิตเนี่ยจึงชื่อว่า ชวนะปฏิปาทกมนสิการ คือตัวตัดสินอารมณ์เป็นผู้นำจิตให้ขึ้นสู่ ชวนะ 3. อารัมมณปฏิปาทกมนสิการ คือมนสิการที่ทำให้สัมปยุตตธรรม คือจิตเจตสิกแล่นไปในอารมณ์ องค์ธรรมก็ได้แก่มนสิการเจตสิก มนสิการที่เป็นตัวเจตสิกปรมัตถ์นั้นมุ่งหมายเอาอารัมมณ ปฏิปาทกมนสิการนี้เองคือตัวที่สามนี่แหละนะ คือมนสิการแปลว่าตั้งใจหรือตัดสินอารมณ์นั่นเอง เวลา หรือถ้าเราเรียนวิถีจิตก็เรียกว่า โยนิโสมนสิการถ้าตัดสินถูก ถ้าตัดสินไม่ดีก็เรียกว่าอโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการนี้ตัดสินอารมณ์ในทางที่ถูกเช่นว่าเจออารมณ์ที่ดี อย่างคนที่ ไม่ประสบ ไม่ชอบใจเรื่องอารมณ์อันใดเวลาเจออารมณ์ที่ตนไม่ชอบใจก็จะตัดสิน แม้สิ่งอารมณ์นั้นเป็นสิ่งที่ดีก็ตัดสินว่าเป็นสิ่งไม่ดีเหมือนคนไม่ถูกกัน พอเห็นหน้าปั๊บ โทสะชวนะเกิดขึ้นทันทีนั่นเขาเรียกว่า อโยนิโสมนสิการ แต่ถ้าโยนิโสมนสิการตัดสินถูก เรา เคยเห็นอารมณ์ที่ไม่ดี เราก็ตัดสินโอ้อารมณ์นี้ไม่ดีนะตัดสินว่าถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ตัดสินว่าไม่ดี ถ้าอารมณ์ดีก็ตัดสินว่านี่เป็นอารมณ์ดีเป็นไปตามอารมณ์นั่นเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการ เห็นซากศพอย่างนี้มันเป็นของปฏิกูลนี่เขาเรียกว่าเป็นอนิถารมณ์ ตัวโยนิโสมนสิการก็ตัดสินโถโอนี่อารมณ์ไม่ดี แต่ถ้าเจออารมณ์อันเป็นอิทธารมณ์เช่นน้ำอบน้ำหอม ไปเจอสวนดอกไม้อย่างนี้เขาเรียกว่า ตัดสินดีเรียกว่าโยนิโสมนสิการ นี่เป็นอารมณ์นะเรื่องการตัดสิน คนเราเนี่ยมันก็อยู่ที่ความตัดสินเหมือนกัน เสพคุ้นสิ่งใดใจของเราก็เป็นสิ่งนั้น อย่างบาลีท่านก็กล่าวว่ายังเวเสวติตาทิโสคบคนเช่นใด ย่อมเป็นเช่นนั้น คบคนพาลพาลพาไปหาพิษท่านว่าอย่างนี้นะ คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วพาตัวให้อับจนคบคนดีให้ผลจนวันตาย ถ้าเราไปคบกับพวกขี้เหล้าเมายาไม่นานหรอกโยม เดี๋ยวเราก็ติดเหล้าติดยาติดบุหรี่ คือถ้าเราอยู่ใกล้ชิดประจำคนนั้นสูบผ่านคนนี้สูบผ่านอ๋อจับไปจับมาดมควันไปดมควันมาสูบไปสูบมาเลยติดยากับเขาไปด้วย นี่ก็เรียกว่า โวทัปนะตัดสินไม่ดีหรือโยนิโสมนสิการไม่ดี แต่ถ้าโยนิโสมนสิการดีไปอยู่ใกล้บัณฑิต เช่นว่าไปอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ที่เป็นครูสอน ธรรมะพูดธรรมะเรื่องพระอภิธรรม ต่อไปเราก็จะตัดสินเป็นคนเรียนพระอภิธรรมพูดเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูปเรื่องนาม ถ้าเราไปอยู่ใกล้หมอดู ไปเดี๋ยวเราก็จะไปเป็นหมอดูดูฤกษ์ดูยามเนี่ยเพราะจิตมันเสพคุ้นสิ่งใดก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นคนส่องพระใช่ไหมโยม ขายพระไปพางส่องพระไปพางส่องดูองค์นั้นส่องดูองค์นี้ส่องไปส่องมาก็เลยติดอยู่กับเรื่องเหล่านั้น พวกเหล่านี้มันเป็นสิ่งเสพคุ้นนะเสพคุ้นเสพติดใกล้ชิดสิ่งใด ใจของเราก็โน้มเอียงไปหาสิ่งนั้น เนี่ยคนที่อยู่ใกล้นักเทศน์ นักปราชญ์ก็จะเป็นนักเทศน์นักปราชญ์ชอบพูดชอบคุยชอบแสดง อยู่ใกล้นักปฏิบัติก็ทำตนสงบเสงี่ยมเจียมตนเหมือนกับว่าตนเนี่ยเป็นนักปฏิบัติ การพูดการจาเย็น นะ นี่เกี่ยวกับโยนิโสมนสิการฝึกได้นะฝึกจิตฝึกใจฝึกได้ สมมติว่าเราเป็นคนที่กระดกกระเดกไม่มารยาทไม่เรียบร้อยเราฝึกให้เป็นคนเรียบร้อยได้นี่ เราก็ทำฝึกให้ใจมันช้าลงให้ใจมันเย็นลง นี่มนสิการแปลว่ากระทำไว้ในใจตั้งใจ ตัดสินใจว่าเรานั้นเป็นคนขี้เกียจขี้คลาน ฝึกให้เป็นคนขยันหมั่นเพียรได้ สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ทำไว้ในใจถูกทางถูกอุบาย นี่มาจากคำว่ามนสิการตั้งใจ กระทำไว้ในใจถูกทาง เรียกว่าเกี่ยวกับปุพเพกตปุญญาตาด้วยนะ เรื่องโยนิโสมนสิการนี่ญาติโยมเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจเสพคุ้นอยู่กับเรื่องเหล่านี้ ถ้าเราตั้งใจในสิ่งที่ดีคิดดีทำดีพูดดีตั้งใจดี ในที่สุดเราก็จะเป็นคนที่สร้างอัธยาศัยในสิ่งที่ดีที่งาม แต่อย่างไรก็ตามนะ ขณะที่เรากำลัง ศึกษาอยู่ มนสิการในสิ่งที่ถูก อยู่ใกล้บัณฑิตคบกับบัณฑิตเนืองๆในที่สุดเราก็จะเป็นคนที่มีอัธยาศัยจิตใจอ่อนโยนนี่อาศัยมนสิการเจตสิกนะ ต่อไปก็เป็นเจตสิกประเภทที่เรียกว่าปกิณกะเจตสิก ปกิณกะเจตสิกเนี่ยแปลว่าเจตสิกที่ประกอบกระจัดกระจายเรี่ยรายเฉพาะ นะทั่วไปปกิณกะเจตสิก เมื่อแยกศัพท์ออกกันแล้วก็ได้สามศัพท์ด้วยกันปะ กินนกะนะกินนะบวกกะ ปะตัวนั้นแปลว่าทั่วไป กินนะตัวนั้นแปลว่ากระจัดกระจาย กะ ไม่มีคำแปลโดยเฉพาะนะเป็นคำ ที่สรุปฉะนั้นคำว่าปกิณกะจึงแปลว่ากระจัดกระจายอยู่ทั่วไปปกิณกะเจตสิกจึงหมายความว่าเจตสิกที่กระจัดกระจายอยู่โดยทั่วไป คือปกิณกะเจตสิกบางดวงประกอบกับอกุศลจิตบ้าง ประกอบกับกุศลจิตบ้าง ประกอบกับจิตที่เป็นวิบากบ้าง ประกอบกับจิตที่เป็นกิริยาบ้าง เป็นการประกอบได้ทั่วไปทั้งฝ่ายที่เป็น จิตที่เป็นอโสภณะคือจิตที่ไม่สวยงาม และจิตที่เป็นโสภณะคือ จิตที่เป็นสวยงามหรือทั้งที่เป็นโลกิยะและประกอบกับจิตที่เป็นโลกุตละ แต่การประกอบของปกิณกะเจตสิกนี้ประกอบได้แต่เพียงบางส่วนเท่านั้น ไม่ใช่ว่าประกอบเกิดร่วมกับจิตทั้งหมด เหมือนกับ อย่างสัพพจิตตสาธารณเจตสิก จึงประกอบกับจิตได้ทั่วไปประกอบได้ทั้งหมด ปกิณกะเจตสิกนี้ประกอบเลี่ยราย ได้บ้างไม่ได้บ้างก็เรียกว่าปกิณกะแปลว่าเลี่ยรายนะทั่วไปแต่ไม่ทั้งหมด ตอนนี้เราก็มาศึกษาธรรมชาติของเจตสิกแต่ละดวงแต่ละดวง ในปกิณกะเจตสิกมีเจตสิกประกอบทั้งหมด6ดวงวิตก วิจาร อธิโมกข์วิริยะปีติฉันทะทั้งหมด6ดวง วิตกเจตสิก นะเป็นธรรมชาติที่ยกจิต ขึ้นสู่อารมณ์ คือ ยกเอาสัมปยุตตธรรมที่เกิดร่วมกันกับตนนั้นไปจดจ่ออยู่ในอารมณ์ กล่าวโดยทั่วไปแล้ววิตกคือการตรึกอยู่ในอารมณ์ซึ่งมีลักษณะ ที่จะพอกำหนดได้ อย่างยกตัวอย่างนะ อย่างวิตกเจตสิกถ้าเราพูดถึงเรื่องลมหายใจ พอเรายกลมหายใจขึ้นมาหายใจเข้าวิตกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ จิตน้อมไปหาลมหายใจเข้านั้นวิตก ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ เวลาหายใจออกวิตกก็ยกจิตนะไปประคองอยู่กับลมหายใจออก ตัววิตกที่ยกจิตไปจับอยู่ที่ลมหายใจเข้า วิตกที่ไปยกจิต ขึ้นอยู่กับลมหายใจออกนี่เขาเรียกว่าวิตกเจตสิกนะ บางทีเราจะทำเป็นสมาธิหรือตรึกอยู่ในเรื่องอกุศลก็ได้วิตกคิดแต่เรื่อง เขาทำไมจึงไม่รักเราทำไมเขาจึงไม่สนใจเราเนี่ยวิตกทั้งนั้นนะโยม มาดูลักษณะหน้าที่ แล้วก็อาการปรากฏมาดูเหตุใกล้ของวิตกที่ท่านแสดงลักษณะที่จตุกะไว้ ว่าหนึ่งอาลัมมณจิตตัสสะอภินิโรปณลักขโน มีการยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เป็นลักษณะเห็นชัดแล้วนะวิตกเนี่ยโยม จะพูดถึงเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสนะวิตกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ สอง อายนัป ปริหาย นะละโสมีการทำให้จิตกระทบอารมณ์บ่อยๆเป็นกิจ หมายว่ายกจิตให้ไปน้อมไปสู่อารมณ์นั้นบ่อยๆ เป็นหน้าที่เป็นกิจ สามอารัมมเนจิตตัสสะ อานยะปัจจุปฐานโน มีจิตนำเข้าไปไว้ในอารมณ์เป็นผล คือยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นั่นเองข้อสี่ อารัมมณปทัฏฐานโนวา นะมีอารมณ์ หรือ เสสขันธัต ตยะปทัฏฐานโนมีนามขันธ์สามที่เหลือเป็นเหตุใกล้ นี่เป็นลักษณะของ วิตก สภาพของวิตกเจตสิกนั้น เป็นเหมือนนำสัมปยุตตธรรมเหล่านั้นบรรจุเข้าไว้ในอารมณ์ ถ้าจะอุปมาเปรียบเทียบเหมือนคนบางคนที่อาศัยญาติหรือมิตรสหาย ซึ่งเป็นข้าราชบริพารพาเข้าสู่ราชมณเฑียรได้ฉันใด จิตก็เป็นเช่นเดียวกันย่อมต้องอาศัยวิตกเจตสิก จึงขึ้นสู่อารมณ์ได้ก็ฉันนั้นแปลกดีนะ เหมือนกับว่าเราไม่รู้จักคนในรั้วในวัง จะเข้าวังเนี่ยต้องมีอาศัยญาติมิตรที่รู้จักมักคุ้นพาญาติมิตร ที่ไม่รู้จักพาเข้าในรั้วในวังได้เปรียบเหมือนวิตกนะเป็นตัวนำ ญาติพี่น้องเหมือนจิตเจตสิกที่ทั้งหลายน้อมไปสู่อารมณ์ วิตกเจตสิกก็เป็นเช่นเดียวกันฉันนั้นยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ ถ้าเราจะมาพูดถึงความแตกต่างกันระหว่าง เจตนา มนสิการและวิตกเจตสิกแล้ว สภาวะของเจตสิกธรรมทั้งสามประการนี้มีลักษณะและกิจ หน้าที่คล้ายคลึงกันมากนะ เจตนามนสิการวิตกเจตสิกเนี่ย จึงสมควรที่จะทราบความแตกต่างกัน ลักษณะและกิจ เครื่องหมายหรือหน้าที่ของเจตนาเจตสิกคือกระตุ้นเตือนสัมปยุตตธรรม ที่เกิดพร้อมกันกับตนให้เข้าไปจับอยู่ในอารมณ์นั้นเป็นลักษณะ และพยายามให้สัมปยุตตธรรมที่เกิดพร้อมกันกับตนนั้นให้ติดต่อกับอารมณ์นั้นๆเป็นกิจนี่เป็นเรื่องของเจตนา ส่วนลักษณะ เครื่องหมายและหน้าที่ของมนสิการเจตสิก ก็คือการทำให้สัมปยุตตธรรมมุ่งตรงไปสู่อารมณ์อยู่เสมอเป็นลักษณะ และทำให้สัมปยุตตธรรมประกอบในอารมณ์เป็นหน้าที่ ส่วนลักษณะและหน้าที่ของวิตกเจตสิก คือมีการยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เป็นลักษณะมีการตั้งต้นกระทบในอารมณ์นั้นบ่อยๆเป็นกิจนี้เป็นตัวของวิตก รู้แล้วรู้อีกนั่นนะเขาเรียกว่าตัววิตกเจตสิก สำเร็จ ทางการงานทางกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม หน้าที่ของมนสิการ ทำให้จิตและเจตสิกที่เกิดพร้อมกันกับตนนั้นให้มุ่งตรงสู่อารมณ์อยู่เสมอ ไม่ให้หันเหไปทางอื่น ส่วนหน้าที่ของวิตก ทำให้จิตและเจตสิกที่เกิดพร้อมกันกับตนนั้น ให้ก้าวขึ้นสู่อารมณ์อยู่เสมอไม่ให้ย่อท้อท้อถอยหลัง ถ้าจะอุปมาเปรียบเทียบระหว่างตัวเจตนา ตัวมนสิการและตัววิตก เหมือนกับเรือแข่งเปรียบเหมือนเรือแข่ง ซึ่งมีฝีพายอยู่3 คน คนหนึ่งพายหัว คนหนึ่งพายกลางและอีกคนหนึ่งพายท้าย ดูว่า ท่านบอกว่าแม้จะทำงานพายเรืออย่างเดียวกันแต่คน หัวกับคนท้ายก็ต้องมีหน้าที่พิเศษเพิ่มขึ้น โดยคนหัวมีความมุ่งให้เรือถึงหลักชัย และเมื่อถึงแล้ว ต้องพยายามคว้าธงมาให้ได้ คนหัวนี้จึงเปรียบได้กับตัวเจตนา ที่พยายามทำให้สำเร็จการงานต่างๆคนพายกลางมีหน้าที่แต่เร่งฝีพายให้เรือถึง หลักชัยอย่างเดียวซึ่งเปรียบเหมือนกับตัววิตก ซึ่งทำหน้าที่ทำให้จิตและเจตสิกก้าวขึ้นสู่อารมณ์ส่วนคนที่อยู่หางท้าย มุ่งให้เรือตรงไปสู่หลักชัย ซึ่งเปรียบได้กับมนสิการ ซึ่งทำหน้าที่ให้สัมปยุตธรรมเข้าประกอบในอารมณ์ความต่างกันของเจตนามนสิการและวิตกก็เป็นไปดังที่กล่าวนี้ นี่ยกตัวอย่างมาให้เปรียบเทียบนะวิตกกับตัวเจตนาและก็ตัวมนสิการ ตัวมนสิการตัวมุ่งหน้าตัวเจตนาทำให้สำเร็จแต่ตัวเจตนานี่คือตัววางแผนตัวแผนงานนะถ้าเราจะพูดไปแล้วตัวเจตนาตัววางแผน ตัวมนสิการตัวตั้งใจแล้วตัววิตกในตัว ที่น้อมไปสู่อารมณ์ ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ตั้งเป้าหมายไว้ นี่ถ้าเรา เรียนเรื่องธรรมะและวิตกนี่ก็เป็นองค์ฌานด้วย ถามว่า อย่างถ้าเราไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานมีองค์ฌานไหมมีนะ แต่จิตของเรานั้นยังไม่มั่นคง อย่างวิตกนี่ญาติโยมเรามีกันอยู่ เรา ตั้งใจไหว้พระตั้งใจนั่งสมาธิ ตั้งใจฟังธรรมตั้งใจสวดมนต์ นี่เป็นสมาธินะโยมนะเป็นวิตกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นี่ฝ่ายกุศล วิตกฝ่ายอกุศลเช่น ยกจิตว่าเราจะทำเรื่องโน้นจะทำเรื่องนี้ จะไปลักจะไปฆ่าสัตว์ มีวิตกทั้งนั้นเป็นตัวนำนะยกจิตน้อมไปในเรื่องที่เราคิด ตรึกอยู่ในเรื่องที่คิดพอคิดไปในเบียดเบียนเราจะหาวิธีช่องทางยังไงจึงจะเอาชนะบุคคลเหล่านี้ได้ แต่วิตกประเภทนี้เป็นมิจฉาวิตกนะดำริ ตรึกไปในเรื่องของอกุศล นะวิตก แต่ถ้าเป็นเรื่องกุศลก็เป็นเรื่องดี เพราะวิตกเจตสิกนะเป็นได้ทั้งกุศลและอกุศลเพราะฉะนั้นวิตกเจตสิกจึงชื่อว่าปกิณกะเจตสิกนะ เป็นหน้าที่เป็นสัมปยุตตธรรม บางทีถ้าเรายกจิตขึ้นสู่อารมณ์ที่ดีเช่นไปนั่งฟังเทศน์ตรึกน้อมตามพระธรรมเทศนา อย่างวันนี้ฟังเรื่องเทศน์เรื่องอะไร น้อมใจฟัง โอ้ว่าถ้าเป็นบุญ บุญมันเป็นเหตุนำความสุขมาให้ ความสุขมาให้เป็นได้ทั้งปัจจุบันในขณะที่ตั้งใจฟัง ใจก็แนบนิ่งอยู่กับอารมณ์พระกรรมฐาน จิตใจไม่ซัดส่ายจิตใจไม่ฟุ้งซ่านจิตใจไม่วุ่นวาย นี่ก็เรียกว่าวิตกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ในทางที่ดี ตั้งใจฟังเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วจะได้นำไปปฏิบัติถูกนี่เขาเรียกว่าวิตกเจตสิกนะ แต่ถ้าเป็นวิตกฝ่ายอกุศลแล้วคิดแต่เรื่องว่าเราจะไปลักของเขายังไง จะไปด่าคนนี้เขายังไง ถ้าคิดจะลักก็ตรึกไปในเรื่องลักเรื่องขโมย ถ้าตรึกเรื่องจะด่าก็หาคำจะสรรหาไปด่ามันจะยกโทษใส่ร้ายป้ายสีเขาอย่างไร เนี่ยตัววิตกตัวนี้เป็นตัวปรุงแต่งทำให้เกิดการพูดการจาขึ้นมาเป็นฝ่ายอกุศล แต่ถ้าเราเข้าใจว่าอ๋อวิตกนี้เองจึงเป็นองค์มรรคเป็นมิจฉาสังกัปปะนำไปสู่อบาย เพราะมันคิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว แต่ถ้าเป็นสัมมาสังกัปปะ มันก็ดำริไปในเรื่องที่คิดดีทำดีพูดดีมันก็เลย ทำให้ไปสู่สุคติเนี่ยเป็นองค์มรรคเป็นเครื่องนำทางนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย รายการอภิธรรมนำสุขนี้มีเสนอท่านผู้ฟังทุกวันญาติโยมก็สามารถติดตามรับฟัง วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปคำว่า อภิธรรมนำสุขลาทุกท่านขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษา พูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมา ใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร